อรัญญานามวงศ์เป็นดาวค้างฟ้าอีกดวงของวงการบันเทิงไทย เคยเป็นนักร้องวงสุนทราภรณ์ก่อนลาออกไปประกวดนางสาวไทย เป็นรองนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ซึ่งเป็นปีที่อภัสราหงสกุลได้ตำแหน่งนางสาวไทยไปครอง ก่อนจะมีผลงานภาพยนตร์มาตั้งแต่ยุคหนัง สิบหก มอมอ โดยมีผลงานแสดงคู่กับสมบัติเมธานีจำนวนหลายเรื่อง จนนับได้ว่าสมบัติอรัญญาคือนักแสดงคู่ขวัญอีกคู่หนึ่งของวงการหนังไทย อรัญญานามวงศ์เล่นหนังมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ห้าสิบ กว่าปีที่ยังโลดแล่นในวงการมาจนถึงปัจจุบัน แต่หลายคนยังไม่ทราบ เธอมีน้องสาวแท้ๆ เป็นนักแสดงด้วยเช่นกัน น้องสาวอรัญญานามวงศ์ชื่อรจนานามวงศ์ครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักน้องสาวคนสวยของดาราเจ้าบทบาท หกเก้า Stories มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาเล่าสู่กันฟังครับ อันว่านามสกุลนามวงศ์นี้ คือนามสกุลเดิมของคุณแม่ของอรัญญาครับ ก่อนแต่งงานท่านใช้นามสกุลนี้ ซึ่งต่อมาพออรัญญาเข้าประกวดนางสาวไทย เธอก็ได้ใช้นามสกุลนามวงศ์เพื่อการประกวดด้วย โดยที่จริงแล้ว อรัญญานามวงศ์มีชื่อจริงนามสกุลจริงว่า อัญชลีช่อประดิษฐ์ ตอนเข้าประกวดนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เธอเลือกที่จะใช้ชื่อว่าอรัญญานามวงศ์เพราะในยุคนั้นยังมีการอนุญาตให้สาวงาม สามารถใช้นามแฝงได้ ชื่ออรัญญานามวงศ์ได้พาเธอเข้าไปไกลถึงตำแหน่งรองนางสาวไทย พอเข้าวงการบันเทิงได้แสดงภาพยนตร์ เธอจึงได้ใช้ชื่อและนามสกุลว่าอรัญญานามวงศ์ตามไปด้วยเลย และเมื่อรจนาผู้เป็นน้องสาว ซึ่งมีอายุอ่อนกว่าพี่สาวอรัญญานามวงศ์สองปี ได้เข้าวงการบันเทิง รจนาจึงใช้ชื่อว่ารจนานามวงศ์ตามพี่สาวไปด้วยเช่นกันครับ ส่วนนามสกุลนามวงศ์เป็นอีกสกุลหนึ่ง ซึ่งบุคคลผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในสายสกุลนี้ ในยุคนั้นก็คือนงนุชนามวงศ์สาวสังคมและนักธุรกิจชื่อดังนั่นเอง มาถึงตรงนี้เรามาทำความรู้จักกับน้องสาวอรัญญานามวงศ์ที่ชื่อรจนานามวงศ์คนนี้กันครับ รจนานามวงศ์มีชื่อจริงว่ารจนาชอบประดิษฐ์ มีชื่อเล่นว่าเล็ก เกิดเมื่อวันพุธที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ที่บ้านบางกระบือ ตรงข้ามโรงเรียนกันตบุตร เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ส่วนอรัญญานามวงศ์นั้นมีชื่อเล่นว่าเปียก เกิดในค่ายทหารจังหวัดลพบุรีครับ รจนาช่อประดิษฐ์เป็นบุตรสาวของคุณพ่อพันเอกเสงี่ยม ช่อประดิษฐ์แห่งกองทัพบกภาคสาม ประจำจังหวัดพิษณุโลก กับคุณแม่สุรางช่อประดิษฐ์ รจนาช่อประดิษฐ์ หรือรจนานามวงศ์มีพี่น้องแปดคน เป็นหญิงหกคน เป็นชายสองคน โดยเปียกอรัญญานามวงศ์เป็นลูกคนที่สี่ ส่วนรจนาเป็นลูกคนที่ห้า เป็นน้องอรัญญาสองปีครับ ส่วนลูกคนที่หกกับคนที่แปดนั้นเป็นผู้ชาย รจนานามวงศ์เกิดมาในครอบครัวทหาร เริ่มเรียนชั้นอนุบาลที่โรงเรียนสตรีจุลนาคสองปีเต็ม จากนั้นไปต่อที่โรงเรียนโยนัฟอาร์คระดับป หนึ่ง ถึงป หก และไปต่อชั้นมศสี่ถึงมศห้า ที่โรงเรียนสันติราษฎร์บำรุง และเข้าเรียนวิชาธุรกิจการค้าที่โรงเรียนสยามธุรกิจสองปี แล้วชีวิตความเป็นสาววัยใส ก็ได้จูงมือรจนาเข้าไปฝึกงานที่สถานีโทรทัศน์ช่องสี่ความจริงแล้วรจนาเข้าสู่วงการแสดงตั้งแต่ยังเรียนหนังสืออยู่นะครับคือได้ไปเล่นละครที่ช่องห้าจังหวัดขอนแก่นนั่นคือผลงานการแสดงเรื่องแรกของเธอชื่อเรื่องว่ารักสามเศร้าและด้วยความที่เป็นคนที่มีน้ำเสียงดีร้องเพลงเพราะเหมือนพี่สาวประกายสินุวานิชซึ่งเป็นเพื่อนกับอรัญญานามวงศ์ผู้เป็นพี่สาวเลยได้ชวนรจนาไปร้องเพลงที่วงดนตรีวาทินีพอร้องเพลงที่วงวาทินีได้ไม่นานก็ได้มีโอกาสไปแสดงละครทางช่องสามโดยละครเรื่องแรกที่เธอเล่นคือเรื่องอันเป็นที่รักแห่งดวงใจต่อด้วยเรื่องสนิมสังคมไฟในทรวงนี่แหละรักล่านอกจากนี้ยังมีผลงานหนังโทรทัศน์จากเรื่องพระอภัยมณีปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ สร้างโดยชัยโยภาพยนตร์กำกับการแสดงโดยสุพรรณบุรณพิมพ์สร้างบทโดยระพีพรชูรัตน์แสงเดือนฉายเป็นฝ่ายศิลปกรรมสมโพธิแสงเดือนฉายกำกับเทคนิคหนังโทรทัศน์เรื่องพระอภัยมณีนี้นะครับมีผู้แสดงก็คือกวีรัตนโกสินทร์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์คมอัคเดชดามดัสกรรจนานามวงศ์ขวัญตาบัวเปลี่ยนสีปริมประภาพรเทพเทียนชัยสีเผือกพิภพผู้พินโยรจนานามวงศ์มีผลงานแสดงภาพยนตร์หลายเรื่องเช่นเรื่องนี่แหละรักปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เรื่องล่าปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เรื่องมือปืนนมสดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันรจนานามวงศ์ได้ผันตัวเองไปเป็นจิตอาสามากว่า สี่สิบ ปีแล้วโดยทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์อาวุโสขอให้มีความสุขมากมายครับ